ผมว่าชีวิตที่ผมติดยาเนี่ยมันมันนึกไม่ถึงเลยครับว่าจะเป็นแบบไหนครับผมถ้าไม่มีโรงเรียนเนี่ยก็ประมาณป สี่ จะขึ้นป ห้า ครับก็มีพี่บอกว่าแท็กนี่พี่มียามาให้ลองมันเป็นยาบ้าครับเป็นยาเสพติดอยากเลิกครับครับพี่ก็บอกว่านี่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบแปดจังหวัดยโสธรเนี่ยครับดีเข้ามาตอนม หนึ่งครับเกือบจะหนีออกแล้วครับก็มีพี่เนี่ยบอกว่าไม่ต้องหนีเดี๋ยวอยู่ได้แล้วก็ชวนมาเล่นกีฬาเล่นผมก็ไปเล่นอยู่ที่นี่ก็มีเล่นดนตรีแล้วก็กิจกรรมก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับพี่นี่แหละครับอยู่กับน้องอยู่ดีๆผมผมไม่รู้เลยว่าผมเลิกได้ยังไงครับคือแบบไม่รู้ตัวเลยดีใจที่ผมสามารถออกมาจากจุดนั้นได้แล้วก็มาเป็นประธานโรงเรียนในวันนี้ผมรู้สึกภาคภูมิใจครับที่สามารถเลิกได้
ผมมาเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ดจังหวัดกระบี่ผมมาอยู่นี่ตั้งแต่ป สาม ขึ้นม หนึ่ง อ่าเริ่มขึ้นม หนึ่งเริ่มเกเรมากกว่าเดิมแล้วทำคดีก็คือก่อ ก่อเหตุในโรงเรียน จนให้ผมเข้าไปอยู่ในสถานพินิจเป็นเวลาหนึ่งปีผมก็คิดมาตลอดเลยว่าเฮ้ยออกไปแล้วเนี่ยผมต้องทำอะไรเนี่ยได้เรียนต่อไหมวะทำไงดีใกล้ถึงกำหนดปล่อยปุ๊บทางโรงเรียนก็ติดต่อมาทางศาลเยาวชนก็ต่อให้ผมกลับมาเรียนที่เดิม เรามีความคิดของตัวเองแล้วว่าโรงเรียนให้โอกาสเราเยอะต้องปรับปรุงตัวเองแล้วจากที่ว่าเป็นเด็กเกเรก็หันมาพัฒนาตัวเองดีกว่าเป็นหัวหน้าเกษตรพอเลยน้องๆผมก็ผลักดันตัวเองมาปีนี้ผมก็เลยลง สภานักเรียนภูมิใจมาก คือไม่คิดเลยว่าจะมาถึงจุดๆเนี่ยความฝันคืออยากเป็นครูเกษตรครับเป็นครูเกษตรไม่พอครับต้องผมต้องได้กลับมาสอนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ดจังหวัดกระบี่โอ้ผมรักโรงเรียนนี้ครับ
เราเป็นชนเผ่าปากากยอนะคะ ก็คือตอนนั้นอายุห้าขวบต้องเดินเท้าเปล่าเพื่อไปโรงเรียน ใช้ในระยะทางกิ สิบสี่กิโลเมตรค่ะ ในปีนั้นก็คือมีผู้ใหญ่บ้านเขาเขาได้มาแจ้งค่ะว่ามีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สามสิบเอ็ดมาตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มค่ะ เรา ได้รับทุนการศึกษานะคะ แล้วก็ได้ไปเรียนต่อที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิริธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เรียนจบแล้วได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้าน แล้วเราเห็นหมู่บ้านของเรา คนในชุมชนก็ลำบาก แล้วป่าก็ลดน้อยลง นั่นคือแบบเหตุผลที่เราจะกลับมาทำกาแฟ เพื่อที่ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาพัฒนาชุมชน เราเชื่อว่าศาสตร์ของพระราชามันสามารถช่วยทำให้ชีวิตของชุมชน มันดีขึ้นแน่นอน โดยป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี้แหละจะเป็นตัวพลิกฟื้นชุมชนค่ะ
ต้องบอกว่าเราเป็นคนชนเขาเผ่าเย้านะคะตอนที่คุณตาคุณยายเสีย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีที่พึ่งละว่าเราจะไปอยู่กับใคร ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญเลยอันนึงก็คือที่ได้เข้าไปศึกษาที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ อำเภอจุนจังหวัดพะเยาค่ะ ก็ได้โอกาสที่แบบเหมือนทางราชประชานุเคราะห์ให้ทุนการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ก็จบการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ค่ะตอนนี้เป็นเป็นที่ปรึกษาในมุมของการให้บริการอยู่ที่บริษัท Amazon Web Service การที่เรามีกำลังทรัพย์ในการที่จะกลับเข้าไปช่วยน้องๆ หรือว่ากลับเข้าไปช่วยเผ่าเย้าของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสได้แบบมีความรู้สึกว่าได้แบ่งปันบ้าง การที่เป็นประสบความสำเร็จหรือว่ามีอาชีพการงานอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเลยก็คือเป็นเป็นส่วนของการที่เราได้โอกาสจากทุนพระราชทานค่ะ
มันเป็นความรู้สึกเหมือนเหมือนลูกกับพ่อแม่ค่ะเพราะว่า เมื่อพูดถึงมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แล้ว ชื่อก็บอกว่าราชราชาประชา พระมหากษัตริย์ราชกับประชาชนร่วมกันช่วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาสทางการศึกษาผ่านทางโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงรับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ทำให้นักเรียนทุนอีกจำนวนมากในอนาคต ก็สามารถได้รับโอกาสเช่นเดียวกับดิฉัน และสามารถตอบแทนประเทศชาติได้ ด้วยการเป็นพลเมืองที่ดี สร้างสังคมที่ดีได้
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มอบโอกาสและสานต่อความฝันให้คนไทย